วันนี้เรามาจับปูกันนะคะ พี่น้องมาเด้อจับปูตัวใหญ่
ปูอยู่นี่ ปูไม่มี นี่
นี่ค่ะ พี่น้องปูตัว
จับปูเหรอ
จับปู
โอ้ เอาใจก็มาเลย
ไม่กระมังเลย
โอเคโอเคโอเคตัวนี้ยังไม่แดงเลย
นี่นะ
แม่จ๋าตัวนี้ยังไม่แดงโอ้ยนู่นตีปูนู่น
นี่ โอเค ไหนไหน
ตีเออนั่น
เดี๋ยว
ตีตือนั่น
ตายแล้วนี่มันตายแล้ว
นั่นเนี่ย ตีปูนั่น นั่นนะ
ในรูนี้ก็มี
อันนี้ก็มี
โอ้นี่ไง
โอ้ มันไหนโทรเร็วเดี๋ยวพี่เอาไม้เดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวมันจะตาย ลูกที่จะตายยังใหญ่นะอยาก
เออ
เดี๋ยวมาสิเดี๋ยวมันจะตายมันจะตายตาย ตาย ตาย ตาย
เอามา นี่
ว้าวโอ้
กี่ตัวละ
จีโจ้
ฮะกี่ตัวละ
ยาเลย สี่ห้าหกเจ็ด
เออเยอะยัง
จะท้อเลย
เยอะเลยเลยเหรอ
เอามานี่ตัวนี้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอ่ะ มีหรือเปล่าดูก่อนนะ
นี่ตอนนี้มีอีก
ไหน
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละตัวทีละตัว หาอยู่ จะเหยียบข้าวยายนี่
ตาเหรอ
เออนี่นี่นี่
ดมเหรอนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่
เห็นแล้ว
ไม่หนีบมือ
โอ้ยโอ้ย
เออ
น่ารักจังนี้จังนี้ จะไปไหนปู โอ้ยมันถือแหลมเลย มันถือ โอ้ยตัวนี้ก็ถือแหลมเหมือนแม่ มันไม่ตายหรอกมันไม่ตายอุ้ย
นี่นี่นี่
ปูมันถือนั่นไงมันลมแล้วมันลมแล้ว ดูกี้ดูกี้น้ำกีดัง เอามาใส่ใจ
เอา
เอานี่ติดตัวนั่น
ไหนตัวไหน
นู่น
มันตายแล้วตัวนี้มันตายแล้ว
ตัวนี้มันตายแล้วเหรอ
นี่มันตายแล้ว อันนี้มัน โอ้สองตัว
จับตัวมากเลยโอ้ย เอาดู โอ้ ได้
สองตัวสองตัว
อู้
ใครโทรมาอะไร เออ
โอ้กองตัวเลย
สองตัวเลย
อุ้ย ตัวนี้มันก็สีดังเหรอ
ค่ะเดี๋ยวแม่หาอีกดิ
ก็สีดัง
มีไหม
มา
มีอีกไหม
หนีบไปแล้ว มันหนีบจังเหรอ
ใครโทรมา หมดยัง
ยังไม่หมด
เดี๋ยวหาดูก่อน
ยังไม่นังกาแดง
มองไม่เห็น
ไม่นังกาแล้ว
ไหนอยู่ไหน ตรงไหนล่ะ
สีดำดำอ่ะ
สีดำๆตรงไหน
นั่นน่ะ
โอ้เจอละเจอละตัวเบลอเลย
ตัวก็ได้แล้วสีดำ
นี่ตัวหนึ่งอึบ วิ่งไปละ สองตัวละ
จะไม่จับจิ๊บไหม
วิ่ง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  สองตัวแล้วค่ะ
โอ้ สองตัวเลย
สองตัวเลย
จะดำหนีบนะ
เอ้ยเยอะไหมกี่ตัวละ
โอ้ยยังลงแล้วลงมาแล้ว
เดี๋ยวอีก
โอ้ ย
รอตรงนั้น
ยังเก๋
แต่มาทางนี้แต่ไปทางนู้นแต่ไปทางนู้น เออคนละทาง โอเคอยู่ตรงนั้นแหละโอเคเดี๋ยวหาให้อีก ใจเย็นๆนะ
ไอ้มันอะไร
นี่คือพี่น้องนี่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 
เอ้ย
นี่
เอ้ย เอ้ยโอ้ยไม่กินผักมันเนี่ยดาวน่าจะหนีบ
อึ๊บ มันจะหนีเดี๋ยวแม่หาให้รอตรงนั้นแหละ เด็กชอบใจเลย หมดยัง
ไหน
เดี๋ยวแม่ค่อยๆหาอยู่
อะไรอุ้ย
มองไม่เห็น
นี่มันจะกินผัก
โอ้วิ่งไปนู้นละ
กินผักแล้ว
อึ๊บ
กินผักผัก
โอ้ยหนีบมือโอ้ยหนีบมือสองตัว
ดู
สองตัวค่ะสองตัว
สองตัวดู
เอ้ สองตัว
แหมเฮฮาปาร์ตี้เลยนะปู
เดี๋ยวอีกเดี๋ยว
แกแมนสู
เดี๋ยวไม่หาอีกก่อน โอ้ยเหยียบไปเนี่ย
อื้อหือ
อึ๊บ
ฮะ
นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง
เอาไปทำอะไรกินอ่ะ
ปูหน้าค่ะ
เอาไปทำอะไรกิน
ไปทอดค่ะไปทอดค่ะ
กับทอด
เออ
ให้เด็กกิน
แต่ทอดให้เด็กกินนั่นแหละ
น่ะ
สองตัวแล้วค่ะ
ตัวนึงอีกตัว
รอ
อุ้ยเราจะมาแล้ว
สามตัวเลย โอ้โอ้ตัวนึง ไปแล้ว หนีบมือโอ้ยสามตัว สามตัวพี่น้องสามตัวหนีบมือหนีบมือ หนีบมือหรอกค่ะหนีบมือ
บีบมือ
หนีบมือแม่ โอ้โอ้ กี่ตัวละเยอะยัง ฮะ
เยอะแล้ว
เยอะแล้วเหรอ
อีกตัวแล้ว
โหเยี่ยม
เยอะ
ยกนิ้วเลย เย้
เคเดี๋ยวแม่หาอีกรอตรงนั้น
ตรงนี้ยังไม่เจอเหรอ
ไม่เดินไม่เดินนะแม่ดูอีกก่อน
ไม่ยังตาย ให้ รถ
บึงย่างไปพุ่นมันมีที่บึงพุ่น
ทางไหน
มันแม่ย่างไปจักหน่อย
มีอยู่มั้งเราเอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็ร้ายอยู่ไหม
ยังไม่กิน
ไปเฮ็ดต้นเขาหักแล้วก็จม
นี่ได้อีกแล้ว เห็นไหม โอ้โหปูค่ะปู
มันไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเลยมาเสร็จแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเลย
นี่มันไต่งงๆนี่ไงตามแต่อุ้ยสองตัวเลยตรงเนี้ยนี่โอ้ยหนีบมือหนีบมือแม่แล้วนี่
นี่ได้
สองตัวค่ะพี่น้องสองตัว
หนีบมือแม่แล้วเก่งเก่งเก่ง
อ้า
แม่แล้วเก่งเก่งเก่ง
หนีบมือแม่เลยเด็กก็กลัว เดี๋ยวอีกเดี๋ยวหาอีก
ออกไหม
เลือดไม่ออก มันปูน้อย
เลย
นี่ค่ะพี่น้องอุ้ยกำมองได้ก็มีพี่น้องเอ้ย หลายค่ะอีปูปีนี่
ได้ ดู ป้า
โอ้ปิ้งไปแล้ววิ่งไปแล้วเล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
อ่ะงงแล้ว
สองตัว
ลูกก็เว่าปานมนุษย์ตั้งดาวก็เงยงง
สองตัวพี่น้องสองตัว
แล้ว อุ้ยไม่จม
อะไรไม่จะโยนไปนะ เออ
โอเคโอเค
เยอะไหม
แล้ว
ดินแล้วดินแล้ว
เจอแล้วมันหมดแล้ว
หมดยังไม่หมดนี่ค่ะ ข้ามของใดก็มีพี่น้องเอ้ยตะปู
ไม่จำตัว
โอ้วิ่งนี้ละสองตัวนี่
โอ้ยที่นอน
นี่ค่ะ
ไม่ใช่
สามตัวพี่น้อง สามตัว
ตัวแล้วอีกไหม
ได้หนีบมือ ลบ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  เออ เยอะไหม
เยอะแล้วพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
มันก็เจอเลย
มันจะกินข้าวยายดิ เอาอีกก่อน
โอ้ยจัง
ฮะอีกก่อน ว้ายกระเด็นใส่แม่
โอ้ยพี่น้อง ไปยังกันแม่ บรรยากาศแล้ว
แม่เราไม่เห็นแล้วไม่เห็นตัวมันละ
ต้นน้ำมันโคนอะไรไปดูสิ
นี่ไง
ลูกกี้แตม
สอง
นั่งใกล้ๆแล้ว
สามโอ้ยหนีบมือ <laughs> สามตัว
มาเลยยิบยิบ ยิบ
หนีบมือแม่
ยิบ ยิบ ยิบ
อ่า <laughs>
เดี๋ยวเจ้า
เยอะยัง เยอะไหม
ก็อ้าก่อน
ฮะ เยอะมากเลยเหรอ
นี่ นี่ไม้นี้
นี่ค่ะมือนี่ค่ะ พี่น้องปูที่เขาจับได้ค่ะ อยู่ไฮหน้านี่แหละค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอโตหาปูก่อนเด้อจ้า เอาคนละอันเอาบอกให้น้องอีกอันนึงเอาอันใหม่เอาอันใหม่ เอาอันใหม่เอา bye bye ก่อนตา bye bye ก่อนตา
นี่นี่นี่หนึ่งกาแล้ว
ตา bye bye ก่อน
ยังกระจาย
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวหาต่อเด้วยค่ะ
หนึ่งกาแล้ว
ปลาเขาค่ะอยู่ปลาเขา
อุ้ย
ปูหลายคักค่ะพี่น้องปีนี้อยู่ป่าเขา มันดินแนวๆน่าจะมิ่นค่ะ
นี่อันนี้
ตรงนี้ อึ๊บ นี่ค่ะพี่น้องนี่ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ค่ะ
กี้ดูกี้ดูกี้ กี้นักกี้